สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่องเทพบุตรสุดกวนนะฮะ วันนี้อยู่กับน้องทาโร่นะครับ อยู่ในช่วงที่ ไม่สบายอยู่นะครับ ไม่สบายมาประมาณ ห้าหก วันแล้วครับ ในรอบ ห้า วันนี้ พาไปพบหมอ ประมาณ สาม ครั้งแล้วครับ อาการก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ คือน้องเป็นโรคซึมเศร้านะครับ ข้าวไม่ทานแล้วก็ ยาก็ไม่ทานนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็เริ่มกินแล้วครับผม เริ่มทานยาด้วย เริ่มกินข้าวแล้วด้วยครับผม ห้าวันที่แล้วไปเจาะเลือดนะครับ เจาะเลือดมาหมอบอกว่าอาจจะเป็นพยาธิเม็ดเลือดนะฮะก็เลยให้ยาบำรุง เม็ดเลือดนะครับ แล้วก็ยาบำรุงตับมานะ อันนี้ก็ เลยพาออกมาเดินเล่นนะครับ แค่ได้ออกจากบ้านแค่นั้นแหละฮะ อาการก็ดีขึ้น ทันตาเห็นนะครับผม หมอไหนก็เอาไม่อยู่ครับ ยกเว้นต้องพาออกมาเดินเล่นนะฮะสำหรับทาโร่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าโรงแรมรามาด้านะครับ อยู่ถนนเจริญกรุง วันนี้ก็หวังว่าจะมาเจอเพื่อน แต่ว่ายังเพื่อนยังไม่มานะครับ นี่นะครับ อาการทาโร่นะครับ ป่วยใจครับ ดูลักษณะแล้ว แต่น้องก็ยังมีอาการซึมอยู่นะครับ ปกติน้องจะเป็นหมาที่ร่าเริงนะครับ ชอบเล่นชอบหยอกคนนั้นคนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ต้องดูอาการอยู่ที่อาการไม่ดีก็ต้องไปให้น้ำเกลือนะครับ ที่คุณหมอเขาแนะนำมาครับ